ใครเป็นโรคกระเพาะกระเพาะอาหารอักเสบมีแผลในกระเพาะอาหารปวดท้องไม่หายสักทีต้องฟังคลิปนี้เลยครับหมอหมีจะมาแนะนำห้าวิธีรักษาแผลในกระเพาะอาหารให้หายขาดนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับหลายคนประสบปัญหามีอาการปวดท้องเรื้อรังจากแผลในกระเพาะอาหารทำยังไงก็ไม่หายสักทีต้องบอกเลยนะครับว่าสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานั่นเองครับบางทีเนี่ยเราไม่รู้นะครับเรายังไปทำพฤติกรรมต่างๆที่ส่งผลต่อกระเพาะอาหารของเราจึงทำให้กระเพาะอาหารของเราเกิดการอักเสบแล้วก็เป็นแผลไม่หายสักทีครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆครับห้าวิธีในการรักษาแผลในกระเพาะอาหารให้หายขาดนะครับใครที่ตอนนี้ปวดท้องกระเพาะอยู่นะครับลองนำไปทำกันดูเลยครับแต่ก่อนไปฟังกันนะครับตอนนี้หมอหมีมีเคล็ดลับลดน้ำตาลในเลือดเร่งด่วนแจกฟรีครับเป็นคลิปสั้นๆห้าตอนนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลนะครับสามารถแอดไลน์หมอหมีมาได้เลยครับแล้วก็พิมพ์มาว่าลดน้ำตาลเดี๋ยวแอดมินส่งให้นะครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าห้าวิธีรักษาแผลในกระเพาะอาหารมีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งหลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดอาหารเปรี้ยวนะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับการที่กระเพาะอาหารของเราเกิดการอักเสบขึ้นมาหรือว่ามีแผลขึ้นมาครับเกิดจากในกระเพาะของเรามีกรดเยอะมากครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะทำให้แผลหายหรือว่ากระเพาะอาหารหายการอักเสบนะครับพยายามหลีกเลี่ยงอาหารใดๆก็ตามที่เป็นกรดครับอันดับแรกเลยคืออาหารเผ็ดนะฮะอ่าไม่ว่าจะเป็นส้มตำนะครับแกงเผ็ดเป็ดย่างอะไรต่างๆนะครับที่มีรสเผ็ดเยอะๆใส่พริกเยอะๆแบบนี้อันนี้ให้หลีกเลี่ยงเลยนะครับรวมไปถึงของเปรี้ยวด้วยซึ่งหลายคนเนี่ยไม่รู้นะครับของเปรี้ยวมีอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้ต่างๆนะครับน้ำมะนาวน้ำส้มหรือว่าการที่เรากินยำต่างๆแล้วเราใส่มะนาวเยอะๆแบบนี้นะครับอันนี้พยายามหลีกเลี่ยงเลยเพราะว่าอาหารเปรี้ยวนะครับก็จะมีกรดเยอะเหมือนกันก็จะส่งผลนะครับทำให้กระเพาะอาหารของเราอักเสบไม่หายนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าใครนะครับที่ชื่นชอบรับประทานอาหารเผ็ดอาหารเปรี้ยวอาจจะต้องลดดีกรีลงนิดนึงนะครับไม่เผ็ดเลยได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่ากระเพาะอาหารของเราจะได้ฟื้นฟูนะฮะทำให้หายได้เร็วยิ่งขึ้นครับข้อที่สองรับประทานอาหารสุกสะอาดนะครับใครที่ชอบรับประทานอาหารสุกๆดิบๆอาหารที่ไม่สะอาดนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเลยเพราะว่าจะมีแบคทีเรียตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า H. pylori อยู่นะครับไอตัว H. pylori เนี่ยนะครับจะทำให้กระเพาะอาหารเกิดการอักเสบเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้เลยนะครับซึ่งเจอเยอะด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าถ้าจะรับประทานอาหารควรรับประทานอาหารที่สุกสะอาดปรุงสุกเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ตอนนี้ปวดท้องกระเพาะอยู่ไม่ควรรับประทานอาหารสุกๆดิบๆเลยเพราะว่าอาจจะทำให้กระเพาะอาหารยิ่งแย่ลงได้ครับข้อที่สามระมัดระวังการใช้ยาแก้ปวดนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับหลายคนเนี่ยมีอาการปวดเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นปวดศีรษะ ปวดคอปวดบ่านะครับปวดไหล่ปวดหลังหรือว่าปวดเข่าเรื้อรังแบบนี้ก็จะชอบไปหายามารับประทาน ซึ่งจะเป็นยาแก้ปวดที่เราหาซื้อได้ง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกไอบูโปรเฟนนะฮะไดโคฟีแนกพวกนี้นะครับจะเป็นยาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด ซึ่งจะมีผลต่อกระเพาะอาหารของเราเลยครับทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าเวลาถ้าจะรับประทานนะครับควรรับประทานหลังอาหารเลยหรือว่าพร้อมอาหารไปเลยนะครับและก็ไม่ควรรับประทานไอตัวยาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด ติดต่อกันนานๆนะครับแนะนำว่าถ้าเกินหนึ่งสัปดาห์อาการปวดไม่หายเนี่ยแนะนำว่าให้มาหาหมอก่อนนะครับเพราะว่าอาการปวดเนี่ยจะไม่ใช่เกิดจากกล้ามเนื้ออักเสบอย่างเดียวอาจจะเกิดจากความดันสูงก็ได้กระดูกสันหลังทับเส้นก็ได้ ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับดังนั้นใครที่มีอาการปวดเรื้อรังเกินหนึ่งสัปดาห์ขึ้นไปไม่ควรหายามารับประทานเองติดต่อกันนานๆนะครับควรปรึกษาแพทย์ก่อนครับเพื่อทำการปรับยาต่อไปกระเพาะอาหารของเราก็จะได้ไม่อักเสบครับข้อที่สี่รับประทานอาหารให้ตรงเวลานะครับในสังคมในปัจจุบันนะครับก็เป็นสังคมที่เร่งรีบบางทีเนี่ยหลายคนก็จะห่วงงานนะครับห่วงเรียนต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะส่งผลเลยทำให้เรารับประทานอาหารไม่ตรงเวลาพอไม่ตรงเวลานะครับกรดที่หลั่งออกมาในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยนะครับมันก็จะหลั่งออกมาตอนที่กระเพาะอาหารของเราว่าง ดังนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลเลยครับทำให้กระเพาะอาหารเกิดการอักเสบขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าใครที่กระเพาะอาหารอักเสบอยู่นะครับพยายามปรับเวลานิดนึงนะครับรับประทานอาหารให้ตรงเวลาตอนเช้านะครับตอนกลางวันตอนเย็นนะครับให้มันตรงเวลานิดนึงนะครับก็จะช่วยให้กระเพาะอาหารของเราดีขึ้นได้ครับข้อที่สี่งดดื่มแอลกอฮอล์และงดสูบบุหรี่นะครับอันนี้ก็สำคัญเลยนะครับในตัวแอลกอฮอล์ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าสีเหล้าขาวเบียร์ไวน์วอดก้านะครับพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีผลต่อกระเพาะอาหารของเราโดยตรงเลยนะครับถ้ากินทุกวันทุกวันนะครับติดต่อกันนานๆเกิดแผลในกระเพาะอาหารแน่นอนดังนั้นควรหลีกเลี่ยงเลยรวมถึงบุหรี่ด้วยนะครับหลายคนบอกเฮ้ยบุหรี่เราไม่ได้กินลงไปนี่นะแล้วมันจะไปเกิดในกระเพาะอาหารได้ไงได้เลยครับเพราะในบุหรี่เนี่ยจะมีสารหลายตัวเลยนะครับที่จะส่งผลต่อกระเพาะอาหารของเราทำให้กระเพาะอาหารของเราเกิดแผลเกิดการอักเสบขึ้นมาได้ดังนั้นถ้าตอนนี้นะครับใครเป็นโรคกระเพาะอยู่นะครับหลีกเลี่ยงเลยครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็งดสูบบุหรี่อาการจะดีขึ้นเลยครับสรุปนะครับห้าวิธีรักษาแผลในกระเพาะอาหารให้หายขาดว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งครับหลีกเลี่ยงอาหารรสเผ็ดหรือว่ารสจัดนะครับแล้วก็พวกรสเปรี้ยวต่างๆด้วยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะเป็นกรดสูงครับจะส่งผลทำให้กระเพาะอาหารของเราเกิดการอักเสบขึ้นมาได้ต่อมาข้อที่สองครับให้รับประทานอาหารที่สุกสะอาดเพราะว่าอาหารที่ไม่สุกนะครับอาหารสุกๆดิบๆแบบนี้อาจจะมีแบคทีเรียที่ชื่อว่า H. pylori ได้ซึ่งเป็นแบคทีเรียนะครับที่เป็นตัวการทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารเลยครับดังนั้นรับประทานอาหารสุกสะอาดนะครับต่อมาข้อที่สามนะครับระมัดระวังการใช้ยาแก้ปวดโดยเฉพาะในกลุ่ม เอ็นเซด นะครับเช่นพวกไอบูโปรเฟนไดโคฟีแนกพวกนี้เนี่ยมันจะไปทำให้เกิดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารของเราได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่มีอาการปวดเรื้อรังต่างๆ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับก่อนที่เราจะใช้ยาครับต่อมาข้อที่สี่ครับรับประทานอาหารให้ตรงเวลาเพื่อให้กรดในกระเพาะอาหารของเราหลั่งได้ตรงกับตอนที่เรากินนะครับแล้วก็สุดท้ายคือข้อที่ห้าครับหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็งดสูบบุหรี่ทุกกรณีเลยนะครับแนะนำเลยครับใครที่เป็นแผลในกระเพาะอาหารนะครับลองนำห้าข้อนี้ไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยว่าอาการก็จะดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราจะต้องรับประทานยาด้วยนะครับที่คุณหมอเขาจ่ายมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยาลดกรดนะครับรับประทานยาตามที่คุณหมอสั่งอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับก็จะช่วยให้กระเพาะอาหารของเราดีและก็แผลในกระเพาะอาหารของเราหายขาดได้นะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอลงคลิปทุกวันเลยครับทั้งคลิปยาวคลิปสั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเรื่องสุขภาพนะครับกดติดตามไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย กาแฟหมอหมีกาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์และคอเลสเตอรอลหอมกลมกล่อมอร่อยหนึ่งกล่องมีสิบซองสนใจคลิกตะกร้าด้านล่างหรือในคอมเมนต์ได้เลยครับ